เรื่องราวของนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่อง แม้สติสตางค์จะผิดเพี้ยนไปแล้ว แต่เขาก็ไม่เคยล้มเลิกความพยายาม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีสำหรับยูกิโอ Lore Story ในวันนี้ พระเอกของเราก็คือโคซักกี้นั่นเองครับ โคซักกี้ก็จะเป็นเจ้ามอนสเตอร์ตัวนี้นะครับผม ซึ่งเรื่องราวของมันเนี่ยก็จะมีการขยี้ในเรื่องของอุดมการณ์ที่ว่ามันเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ก็มีความบ้า มีความเพี้ยน มีความสติเฟื่องใช่ไหมที่เราอาจจะเคยได้เห็นในอนิเมะในหนังบางเรื่องก็ได้ว่าเฮ้ยไอตัวละครที่เป็นออกแนวนักวิทยาศาสตร์นักวิจัยที่แบบทรงเนี้ยมันจะมีความบ้าความบ้องความที่ต้องการทดลองอะไรที่มันหลุดโลกมากๆ ซึ่งเดี๋ยวท่านผู้ชมฟังไปก่อนก็ได้ครับผมว่าผลงานของเขาแต่ละอย่างเนี่ยมันมีประเด็นอะไรยังไงให้เราได้ขยี้นู่นขยี้นี่กันบ้างเนาะซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเรื่องราวในคลิปนี้นะครับค่อนข้างจะเชื่อมโยงได้กับหลายมอนสเตอร์อยู่เหมือนกันนะครับไอตัวที่จะมาพ่วงกับเรื่องราวของโคซักกี้ก็จะมี story แยกไปด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็เดี๋ยว remark ไว้ให้นะครับลองฟังไปก่อนก็ได้ว่าเรื่องราวของมันมีอะไรยังไงบ้างและเดี๋ยวตอนท้ายผมอาจจะเปิดไว้ให้ว่าเฮ้ยเคยทำ lore story ของตัวไหนที่อยู่ใน story ของไอโคซักกี้เนาะหรือกระทั่งว่าถ้ามีบางตัวที่ยังไม่เคยทำอย่างเงี้ยนะก็อาจจะมีการทำในอนาคตอีกทีหนึ่งนะครับถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเรื่องราวของโคซักกี้นักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องคนนี้มันจะมีเรื่องราวอะไรยังไงที่น่าสนใจบ้างเปิดมาที่การรู้จักกับโคซักกี้ โคซักกี้ถ้านับในโลกของ Duel Monster ถือเป็นมอนสเตอร์ที่มีระดับค่อนข้างต่ำ เป็นมอนสเตอร์ที่ไม่ได้มีความสามารถในการต่อสู้อะไรมากมาย แต่กลับมีสมองอันเป็นอัจฉริยะที่เขานั้นสามารถทำการวิจัยต่างๆนานา และในการวิจัยระดับทั่วไปถือว่ามีประสิทธิผลเป็นอย่างมาก แต่วันหนึ่งแล้วโคซักกี้ได้เข้ามาร่วมโปรเจกต์การวิจัยภาษาของโลกปีศาจ ซึ่งการวิจัยเกี่ยวกับภาษาของโลกปีศาจนั้นน่ะ มันก็ทำให้โคซักกี้ที่ทำงานหนักมากเกินไป แล้วก็อินกับเรื่องราวของภาษาแห่งโลกปีศาจ สติสตางค์ของเขาก็เริ่มที่จะเลือนลางไปเรื่อยๆ สามัญสำนึกในฐานะที่เป็นมอนสเตอร์ทั่วไปของเขาค่อยๆหายไป สภาพจิตใจของเขาราวกับถูกดูดกลืนเข้าไปในความเป็นปีศาจ และวันหนึ่งสภาพจิตใจของเขาก็มาถึงขีดจำกัด เมื่อมาถึงขีดจำกัดแล้ว ผู้ที่อยู่ในทีมวิจัยร่วมกับโคซักกี้นั้นก็ลงความเห็นกันว่าโคซักกี้นั้นน่าจะเกินเยียวยาแล้วจึงตัดสินใจขับไล่โคซักกี้ออกไปจากทีมวิจัยของภาษาปีศาจตรงนั้น และโคซักกี้ที่ถูกขับไล่มานั้น เขาก็ยังใช้องค์ความรู้ต่างๆนานาของเขาในการที่จะศึกษาวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของภาษาปีศาจรวมไปถึงพลังงานปีศาจนั้นด้วย การวิจัยของเขาที่ไม่ต้องขึ้นตรงกับใครทำให้เขารู้สึกสนุกกับการวิจัยเป็นอย่างมาก โดยการวิจัยของโคซักกี้ทำให้เขานั้นมีสติปัญญาที่เพิ่มมากขึ้น มีองค์ความรู้ที่เขาสามารถนำไปใช้ทดลองสิ่งต่างๆที่เขาอยากทดลองได้เต็มที่เลย โดยภาพที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานของโคซักกี้ โคซักกี้นั้นจะมีอุปกรณ์อย่างคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการที่จะเก็บข้อมูล หรือทำการวิจัยทดลองต่างๆนานาตั้งสมมติฐานเกี่ยวกับการวิจัยที่เขาต้องการ นอกจากนั้นแล้วเราจะสังเกตได้ว่าใน artwork นี้ยังมีการพูดถึงสมุดโน้ตบรรจุพลังมนตรา ซึ่งก็จะเป็นสมุดโน้ตที่มีหน้าตาประมาณนี้ นอกจากนั้นแล้วเขายังมีอุปกรณ์คำนวณแห่งความตายที่วางไว้อยู่ที่โต๊ะทำงานของเขาด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคอมพิวเตอร์เรื่องอุปกรณ์ที่มีความข้องเกี่ยวกับพลังปีศาจเหล่านี้โคซักกี้สามารถใช้อุปกรณ์ต่างๆนานาได้ จนเขามีความมั่นใจในการทดลองของเขาที่มากยิ่งขึ้น โดยโคซักกี้ที่ทำงานหนักขึ้นไปเรื่อยๆ แทนที่เขาจะมีสุขภาพที่แย่มากยิ่งขึ้น เขากลับมีความอดทนที่จะทำงานแบบไม่หลับไม่นอนมากยิ่งขึ้น แต่แน่นอนว่ามีเพียงเขาเท่านั้นที่สามารถอดทนได้ แต่คอมพิวเตอร์บางครั้งอดทนไม่ได้ ก็จะมีการแสดงอาการ overheat ระเบิดตุ้มใส่หน้าของโคซักกี้แบบนี้นี่เอง ซึ่งสิ่งที่มันต้องแลกมากับการที่คอมพังคอมระเบิดใส่หน้าแบบนี้โคซักกี้ก็ก้าวไปถึงผลงานชิ้นแรกของตัวเองได้ นั่นคือการผลิตหุ่นยนต์ที่มีชื่อว่า Giant โคซักกี้ตัวนี้ Giant โคซักกี้เป็นหุ่นยนต์ที่มีอุปกรณ์ต่างๆนานาติดอยู่ตามตัว และก็มีความสามารถในการต่อสู้ที่ค่อนข้างดี แม้รูปร่างจะดูเทอะทะแต่ว่ามีพละกำลังในการพุ่งเข้าชนใช้ค้อนใช้สว่านอุปกรณ์ต่างๆนานาที่ติดอยู่กับตัวของ Giant โคซักกี้นี้ในการเล่นงานศัตรูได้อย่างดีมากๆเลย และแน่นอนว่าการวิจัยของเขาการทดลองที่มันสำเร็จเป็นผลงานชิ้นแรกของโคซากินี้ก็ไม่ได้จบเพียงเท่านี้ เขาต้องการนำวิทยาการเสริมแกร่งนี้ไปพัฒนาเพื่อที่จะใช้กับมอนสเตอร์จริงๆ โดยวิทยาการนี้ของโคซากินั้นก็ได้ไปต่อยอดกับมอนสเตอร์ที่มีชื่อว่ามนุษย์ไม้หมายเลข 18 โดยมนุษย์ไม้หมายเลข 18 นั้นเพิ่งได้รับความเสียหายกับการต่อสู้กับหัวหน้าหน่วยบุกตะลุย ร่างกายที่ดูเหมือนไร้วิญญาณของมนุษย์ไม้หมายเลข 18 นั้น เมื่อโคซากิได้มาเขาจึงตัดสินใจใช้วิทยาการต่างๆ ในการที่จะบูรณะเจ้ามนุษย์ไม้หมายเลข 18 นี้ขึ้นมาใหม่ จนกลายเป็นมนุษย์ไม้หมายเลข 18 ที่เป็นตัวดัดแปลงแบบนี้ โดยร่างกายของมันและการใช้งานนั้นดีกว่าของไจแอนท์โคซักกี้ดั้งเดิมมากทำให้โคซักกี้มีความภาคภูมิใจกับผลงานของเขาที่มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆแบบนี้นี่เอง จนเขาอยากจะใช้ผลงานชิ้นโบแดงของเขาอันนี้ ในการที่จะทดสอบฝีมือหน่อยซิว่ามีมอนสเตอร์ตัวไหนจะมาสู้กับเขาได้บ้าง คู่ต่อสู้ที่เขาจะได้ใช้มนุษย์ไม้ดัดแปลงตัวนี้ในการที่จะต่อสู้นั่นก็คือคิกแมนนั่นเองคิกแมนนั้นมีความหวาดหวั่นเล็กน้อยกับการที่จะเผชิญหน้ากับมอนสเตอร์ที่มีขนาดใหญ่โตและก็น่าเกรงขามแบบนี้ แต่ใดๆก็ตามแล้วด้วยความมั่นใจของโคซักกี้ <laughs> ผลงานของฉันเนี่ยมันสุดยอดมากเลยคิกแมนเนี่ยมันทำอะไรมอนสเตอร์ของฉันไม่ได้ดูซะการโจมตีครั้งนี้จะต้องทำให้แกเละเป็นจุน <laughs> เละจริงๆด้วย มนุษย์ไม้ดัดแปลงหมายเลข 18 ของฉันนี่แหละที่เละ ซึ่งคิกแมนหลังจากที่เอาชนะมนุษย์ไม้ดัดแปลงหมายเลข 18 ของโคซักกี้ได้แล้ว เมื่อเห็นว่าศัตรูตัวฉกาจตัวใหญ่ถูกทำลายเป็นที่เรียบร้อย เขาจึงไม่ได้คิดจะทำร้ายอะไรโคซักกี้ก็ปล่อยให้โคซักกี้รอด และคิกแมนก็เดินจากไป หลังจากนั้นก็จะมีการพูดถึงเรื่องราวของตัวละครอีกตัวหนึ่งซึ่งเขาก็จะมีชื่อว่านักวิทยาศาสตร์เวทมนต์นักวิทยาศาสตร์เวทมนต์ถือเป็นทั้งเพื่อนและก็เป็นทั้งคู่ปรับของโคซักกี้โดยที่ว่า ในช่วงที่โคซักกี้ถูกขับไล่ออกมาจากงานวิจัยของภาษาโลกปีศาจนั้นตัวของนักวิทยาศาสตร์เวทมนต์คนนี้ก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยแต่ตัวของเขาที่ก็ได้มีการติดต่อกับโคซักกี้อยู่เป็นระยะเขาก็ได้เห็นว่าโคซักกี้สามารถที่จะมีศักยภาพในการทำนู่นทำนี่ได้บ้างจึงมีการนัดแนะมาพูดคุยกันเพื่อที่จะสานโปรเจกต์การทำให้มอนสเตอร์แข็งแกร่งได้ด้วยวิทยาการที่ต่อยอดจากของโคซักกี้อีกทีหนึ่งแน่นอนว่าโคซักกี้เขาไม่ต้องการผลงานที่ผิดพลาดที่ไปพ่ายแพ้เหมือนกับคราวที่แล้วที่ได้เจอเขาจึงยอมให้นักวิทยาศาสตร์เวทมนต์คนนี้เข้าร่วมโปรเจกต์โดยต้องบอกว่านักวิทยาศาสตร์เวทมนต์คนนี้เขาก็จะมีเรื่องราวที่ไปทำการตรวจ DNA ต่างๆนานาเพื่อดูว่าร่างกายของเขามีความพร้อมมีความสมบูรณ์ไหมโดยการที่เขาค่อนข้างใส่ใจกับเรื่องสุขภาพแบบนี้ตรวจ DNA อยู่เป็นระยะระยะเขาจึงเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีความแข็งแรงทางด้านร่างกายและก็จิตใจและเรียกได้ว่าเป็นอัจฉริยะไม่แพ้กับโคซักกี้เลยทีเดียวและเขาก็กำลังเดินทางไปขึ้นรถบัสจากปรโลกของโลกปีศาจแล้วก็จะไปเจอกับโคซักกี้ตามที่ได้นัดกันไว้โดยรถบัสครั้งนี้ก็มีมอนสเตอร์ปีศาจซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะมีเจ้าคริตเตอร์ที่หลงขึ้นรถบัสมานี้แบบงงๆและก็อยู่ท่ามกลางมอนสเตอร์เผ่าปีศาจและก็ทำหน้าหวาดกลัวแบบนี้นี่เองครับระหว่างที่โคซักกี้ได้รอนักวิทยาศาสตร์เวทมนต์มาเจอกันเขาก็ได้เตรียมวิทยาการการเสริมแกร่งให้กับมอนสเตอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อทั้งสองคนได้มาเจอกันก็ได้เริ่มมีการดัดแปลงมอนสเตอร์ตัวหนึ่งที่มีชื่อว่ากากากิโกโดยกากากิโกนั้นเป็นมอนสเตอร์ที่มีความแข็งแกร่งเป็นดั้งเดิมอยู่แล้วแต่ถ้าใส่วิทยาการในเรื่องของการเสริมแกร่งเข้าไปมันจะเป็นมอนสเตอร์ที่แข็งแกร่งและจะเป็นข้ารับใช้อันซื่อสัตย์ให้กับทั้งนักวิทยาศาสตร์เวทมนต์และโคซักกี้ได้เป็นแน่แท้แต่ทว่าการคำนวณของนักวิทยาศาสตร์เวทมนต์นั้นปรากฏว่าอัตราความสำเร็จที่จะทำโปรเจกต์นี้อยู่ที่ 0% ซึ่งอัตรา 0% นี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์เวทมนต์เนี่ยเขาต้องเตือนโคซักกี้ว่าโปรเจกต์เนี้ยมีโอกาสล้มเหลวเต็มที่แบบนี้เราควรที่จะหยุดโปรเจกต์นี้แล้วก็พัฒนาวิทยาการของนายให้มันมีความชัวร์มากกว่านี้ดีกว่าไหมเพื่อนแต่โคซักกี้นั้นก็หาแคร์ไม่เขาตัดสินใจที่จะดำเนินโปรเจกต์ต่อด้วยการที่จะเสริมพลังให้กับกากากิโก้เพื่อที่จะได้มีร่างกายที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นและเมื่อกากากิโก้มีการกลายร่างเป็นกีก้ากากากิโก้ตัวนี้เขากลับเป็นมอนสเตอร์ที่มีความคลุ้มคลั่งและก็เป็นไปอย่างที่นักวิทยาศาสตร์เวทมนต์นั้นได้คำนวณไว้ว่าอัตราความสำเร็จมัน 0% ก็คือว่ามอนสเตอร์ตัวนี้เราไม่สามารถควบคุมมันได้และกีก้ากากากิโก้ก็เริ่มที่จะอาละวาดในศูนย์วิจัยโคซักกี้นั้นจึงตัดสินใจที่จะกดสวิตช์ให้เป็นการระเบิดศูนย์วิจัยนี้โดยการระเบิดศูนย์วิจัยนี้โคซักกี้รู้แล้วว่าตัวเองจะอยู่ในจุดที่ปลอดภัยแต่การระเบิดนี้จะหยุดกีก้ากากากิโก้ไว้ก่อนและหลังจากนั้นค่อยเอากีก้ากากากิโก้มาดัดแปลงเพื่อให้มันเชื่อฟังคำสั่งได้อีกทีนึงแต่การกดสวิตช์ครั้งนั้นกลับเกิดเป็นผลอีกด้านหนึ่งคือศูนย์วิจัยมีการเปิดโล่งขึ้นมาและเกิดระเบิดที่ไม่ได้มีความรุนแรงอะไรมากมายแต่กลับเป็นควันที่ขยายใหญ่เป็นวงกว้างและระบบการทำงานในศูนย์วิจัยนั้นกลับกลายเป็นการดีดให้กีก้ากากากิโก้ลอยกระเด็นหายไปไหนก็ไม่รู้ แล้วนักวิทยาศาสตร์เวทมนต์ก็ได้เดินมาบอกกับโคซักกี้ว่าคราวหน้าแกฟังฉันบ้างนะฉันน่ะบอกแล้วว่าอัตราความสำเร็จมันอยู่ที่ 0% แกก็ยังฝืนที่จะทำโปรเจกต์นี้ต่อไปนะจงงั่งโคซักกี้ได้แต่รู้สึกผิดที่ไม่ฟังคำสั่งของเพื่อนที่มามีการตักเตือนแต่ใดๆก็ตามแล้วพวกเราควรที่จะมีโปรเจกต์กันต่อใช่ไหมสหายหลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้เริ่มทำโปรเจกต์กันต่อไปโดยโปรเจกต์ต่อมาก็จะไม่ใช่โปรเจกต์เสริมแกร่งแต่เป็นโปรเจกต์ที่จะเอามอนสเตอร์มาเป็นมอนสเตอร์ร่างผสมโดยนี่ถือเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์งานวิจัยโคอาคิเมลสังเกตได้ว่านอกจากโคซักกี้กับนักวิทยาศาสตร์เวทมนต์แล้วยังมีนักวิจัยอีกหนึ่งคนรวมเป็น3คนในการที่จะดำเนินโปรเจกต์นี้โดยความผิดครั้งที่แล้วของโคซักกี้จึงยอมให้นักวิทยาศาสตร์เวทมนต์นั้นเป็นคนดำเนินโปรเจกต์ไปนักวิทยาศาสตร์เวทมนต์มีความมั่นใจมากว่าโปรเจกต์ครั้งนี้จะต้องประสบความสำเร็จเราจึงดำเนินแผนงานแล้วก็มากดเริ่มโปรเจกต์กันเลยดีกว่าแต่ในขณะเดียวกันถ้าเราสังเกตแล้วมันจะมีสิ่งหนึ่งที่นักวิทยาศาสตร์เวทมนต์นั้นเขามองข้ามไปคือพูดถึงอัตราความสำเร็จที่อยู่ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ของนักวิทยาศาสตร์เวทมนต์คนนี้เขาลืมดูไปว่าอัตราความสำเร็จเป็น 0% เหตุการณ์จะไปซ้ำรอยกับตอนที่สร้างกีก้ากากากิโก้ขึ้นมาแต่เมื่อกดปุ่มเริ่มโปรเจกต์ไปแล้วนั้นก็ทำให้อุปกรณ์เกิดการรวนแบบควบคุมไม่ได้และคงจะระเบิดในไม่ช้าและแน่นอนว่าเมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้บอกได้คำเดียวว่าวิ่งสิโว้ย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  หลังจากนั้นอุปกรณ์เครื่องจักรต่างๆที่อยู่ในศูนย์วิจัยก็ได้ระเบิดตู้มไปโดยที่ว่านักวิทยาศาสตร์เวทมนต์กับนักวิจัยอีกคนหนึ่งที่วิ่งหนีออกมาได้ก็ไม่รู้ว่าโคซักกี้นั้นเป็นตายร้ายดียังไงนี่และเรื่องราวของโคซักกี้นักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องกับเพื่อนของเขาอย่างนักวิทยาศาสตร์เวทมนต์ก็จบเรื่องราวลงตรงนี้นะครับผมซึ่ง artwork ก็อย่างที่บอกไปว่ามีการยกไปยกมามาเชื่อมกันได้นะครับกับเรื่องราวของกากากิโก้เนาะซึ่งใน part ของกากากิโก้เนี่ยก็มีการเล่าคล้ายๆแนวนี้แหละครับก็คือตัวของมันเนี่ยผจญภัยไปผจญภัยมาได้รับบาดเจ็บแล้วก็มีการมาเปลี่ยนร่างกายเป็นกีก้ากากากิโก้เนาะหลังจากนั้นก็กลายเป็นโกกีก้ากากากิโก้อีกอะไรแบบนี้นะครับใครที่สนใจเนี่ยผมทำเป็นอันแรกๆของโปรเจกต์นี้เลยเนาะก็ไปหาดูเรื่องราวของกากากิโก้กันได้เลยครับส่วนอีกอันนึงนะครับก็คือเรื่องของมนุษย์ไม้หมายเลข18เนาะที่มันกลายเป็นมนุษย์ดัดแปลงนู่นนี่นั่นเราก็สังเกตได้ว่ามีการพูดถึงหัวหน้าหน่วยบุกตะลุยด้วยอันเนี้ยก็จะมี story ของเจ้ามนุษย์ไม้อีกทีนึงที่ผมจะมาเล่าให้กับท่านผู้ชมได้ฟังในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ก่อนนะครับผมท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องราวของโคซักกี้นะผมรู้สึกว่ามันก็เป็นนักวิทยาศาสตร์สายบันเทิงนะครับตอนแรกเห็นความร้ายของหน้าตามันแล้วก็คิดว่า story มันจะดูแบบมีความตึงเครียดมีความซีเรียสอะไรบ้างหรือเปล่านะครับปรากฏว่าก็ไม่ค่อยครับผมส่วนใหญ่ก็ออกไปในเชิงของการที่ทำงานแล้วก็ล้มเหลวนู่นนี่นั่นไปแล้วแถมให้ว่าไอโคซักกี้เนี่ยครับในฐานะภูตแห่ง Duel Monster มันเคยไปปรากฏในของยูกิโอภาค GX ที่เป็นอนิเมะด้วยนะครับอันนั้นก็คือโดนจิมคอกโคไดเล่นงานซะเละเทะเหมือนกันนะครับทั้งเรื่องราวใน Raw Story ทั้งบทในอนิเมะอย่างเงี้ยนะก็ถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่น่าสงสารก็ว่าได้เลยครับทีนี้ผมก็รอความเห็นท่านผู้ชมแล้วนะครับว่าจะมีอะไรคอมเมนต์สนุกสนานมาพูดคุยกันบ้างหรือเปล่าสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ